ยังไม่กินกาแฟ
กินแล้วกินแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้องยิ
กินแล้ว
เอาหัวมาทางนี้เหรอคะ
เอออ๋อ
เอาหัวมาทางนี้เหรอ
แล้วพี่อ่ะแล้วพี่ก็น่าจะได้นะ
แต่ยายก็
ยืดขา
หันหัวไปทางนู้นเหรอ หันหัว
มาตรงนี้แหละหัวอยู่ตรงนี้
อืม
หมดเลยอันกระตุ้นอันนี้นี่ฉีด2
ฉีดยาแล้วเนาะ
เข็มอันนั้นกระตุ้นหมดแล้วเพราะเขาบอกทางอนามัยบอกมามากกว่ามาคนอื่นปล่อยให้ถ้าเพื่อนไม่ปล่อยก็คืออยู่เฉย
อ๋อ
อ่า
ๆอดเล่น
เขียนมาบอกด้วยนะถ้าเล่นโทรศัพท์เยอะอะ
อ่าใช่ใช่
บอกด้วย
แก่กว่ายาย มีแก่กว่ายายอีก <laughs> โอ้โหแต่ละคำนี้โอ้โห
ยากยาก
บ๊ายบายสทขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะมา จ้ะ
เป็นเด็กดีนะแล้วเขียนทักไลน์มานะ
เขียนไปนะ
ไอ้ปุ้ย
ครับ